โอ้นี่โดนไฟเผาหรือโดนแบบยิงไปตอนนี้ฮะ ฉันจะให้แบบ ต้องกระโดดใหม่ตั้งแต่ต้นหนึ่งร้อยเท่านั้น นะซึ่งพ่อ พ่อก็รัดเลี้ยวเกินพระเจ้าอีกแล้วเหรอครับ เสียงทีวี มันไม่ได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ในเกม Roblox map ตัวตลกผีสิง ของเล่นตัวตลกครับเรามาดูกันว่ามันจะมีอะไรบ้างรถไฟผี นั่งเลยได้ไหม ไม่ได้ใจตัวก่อน ไม่ใช่ เดินเข้ามาแล้วมันก็ไม่มีอะไรครับ ให้คุยกับเจ้าเด็กนี่ก่อนใช่ไหม เจ้าเด็กนี่ก็พูดว่าสิ่งนี้มันน่ากลัวมากเลยอย่าเข้าไป ไงต่อล่ะ นายเข้าไปหามันมันอันตรายฉันเคยพบมันแล้ว เจ้าเด็ก เจ้าจะมีอะไรพูดอีก เจ้ารอฟังไงอยู่ เขาพูดคำซ้ำด้วยนะ ต้องไปต้องเดินไปเองแล้วล่ะ โอเค ว่าแล้วลองเดินไปเอง ตัวตลกทำอะไรอีก ลูกโป่ง ลูกโป่งลูกโป่ง แตกดังปั้วโอ้โหชิ้นส่วนร่างกายของตัวตลก ไม่ เราโดนตัวตลกกิน คุณโดนกินเข้าไป โอเคเมื่อกี้เราถึงกับแบบตายจนหลุดแถบเลย สุดยอดครับ จัดไปลุยแน่นอนต้องได้คลิปนี้ต้องเดคลิปนี้ต้องเด็ดแน่นอน โอเคลุย เราเป็นคนที่ตัวสูง โอเคนึกว่าไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยกระโดดข้าม ห้ามกระโดดไปทางนู้นมันไม่มีทางต่อไปไอต่อ มาเลย อะไรอะอะไรร่วงใส่ปาก เลือดล้าเลือดเลือดเลยใส่ปากของปีศาจตัวนี้ ระวังให้ดี burning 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 จะเผาฉันด้วยไฟโลกาเหรอไม่มีทาง ไม่มีทางทำได้ นี่ไม่กระดูกของปีศาจตัวตลก แต่ก็มีมือของปีศาจตัวตลก มาลุย หวัดดี อีเพื่อน ขวางฉันเหรอขวางจะเอาเกือบแล้วเกือบแล้ว เร็วมากเร็วมากโผล่มาไวมาก พระเจ้า เขาบอกว่าพระเจ้าเมื่อกี้ นั่น มาเถอะโอ้ยทำไมไม่ได้ ต้องได้ ต้องได้ มีคนใส่ชุดมาแล้วแต่ก่อนนะครับ แต่ไม่สูงเท่าเรา เราตัวสูงไม่งั้นไม่ผ่านโอ้โห คติประจำใจของคนสร้างเกมต้องอย่างเงี้ย ไม่งั้นก็มันก็ยากเกิน มาต้องได้นะ เราสูงขนาดนี้ละโอ้โหเท่าไหนเนี่ยยังเยอะเลย กว่าจะถึงยังยาวอย่างเยอะอะทำไมเขาไม่ทำให้มันสั้นหน่อยๆอะ ไม่ใช่เยอะขนาดนี้ดูกี่ชั้น โอเค โอ้โหเพื่อนเลี้ยวมาตรงนั้นแล้วทำไมเขาพูดว่าพระเจ้าบ่อยจัง พระเจ้าอยู่หัว พระเจ้าเอาสินมหาราชหรือไง ร้องได้แล้วนะ ผ่านมาหลายรอบจัด ครั้งนี้แหละ ทำได้แน่นอนได้แล้วขึ้นไป เอ้เร็ว เปิดประตูไป หาจริงเหรอ เลื่อย พี เอ็น จี เป็นเรื่องสมจริงมากเลยพี่นันจี และแถมไอ้กำแพงตรงนี้มันก็ของปลอมเลยนะ โอเค ขึ้นไปเลย อวกาศ อ่ะทำไมเราอยู่ที่อวกาศอะ โอ๊ย ปีศาจตัวตลก วิ่งเลยค่ะ ไม่เก่งเลย ปีศาจตัวตลกไม่พร้อมที่จะเอาแพ้เราไงอะ เขาไม่ได้เขาทำอะไรไม่ได้เขาทำอะไรเราไม่ได้ครับปีศาจตัวตลกทำอะไรเราไม่ได้เลย กระเช้าลอยก็พาเราลอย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  ลอยนานไปเวลาเจ็ดชั่วโคตรอ้อ คือเราลวกพวกเราตายเพราะกระดูกหัก ปีศาจตัวตลกก็จ้องจะฆ่าเลยได้เลยนะ แต่นายอ่ะขึ้นข้างบนไม่ได้ไง ถ้านายขึ้นเป็นขึ้นได้ทำได้เนี่ยนายก็ทำได้แล้วแต่นายทำไม่ได้เลยปีศาจตัวตลก ฉันต้องได้แล้วล่ะ อืม เป็นสะพานให้ฉัน อันนี้มันเลยอ่ะ ฉันจะ เออการจะสแกนน่ากลัวมากน่ากลัวตรงไหนเนี่ย เป็นการจะสแกนที่ไม่น่ากลัวเลยสักเล็ด แล้วเรากระเช้าสีชมพู กระเช้าสีชมพูตัวเดียวตัวทางเดียวของฉัน กระเช้าสีชมพูไงล่ะ พลังกระเช้าสีชมพู กระเช้าสีชมพูต้องเป็นกระเช้าสีชมพูเท่านั้นไม่งั้นเราขึ้นไม่ได้ ดูดิ เราก็รอจนถึงสีชมพูอ่ะ เราก็จะหยุดแล้วนะ มีหยุดมีขึ้นมีลงแล้วปีศาจตัวตลกก็ปีนไม่เป็นนะ อยู่ตัวแรกกระเช้าสีชมพูยังไกล เกใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงเราแล้วลงมาปุ๊บเราเราจะเดินไปตรงนี้เลย น้ำตาลแล้วก็ ชมพู
They tell me that I'm never gonna make it.
นั่นไงชมพู
They want me to do something that could make sense.
ไม่เจ็บ ให้รอคนขึ้น ไปเลยนะ
They hate when I keep dreaming I'll be famous.
โอเคจังหวะกำลัง
But I don't give a fuck, I'ma
ดี
Chasing. I got all this potential that's deep inside of me.
เรื่องเขาก็ขึ้นตามเราไม่ ได้แล้ว
But they hate when you're successful cause they try to be.
ดูดิดูดินี่ค่ะดูเรา ขึ้นตามเราไม่ได้
They sit there being judgmental because you're trying things.
รอรอรอ รอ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 ขึ้น
And they just want you to settle and do the right thing.
นี่แหละรอขึ้นรอขึ้น รอ
So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do